วันนี้นะคะพลอยมีสิ่งดีๆ ที่จะเอาใจคนทำเว็บมาฝากกันด้วยค่ะ นั่นก็คือ 5 เว็บไซต์แจก Icon ออกแบบสุดปัง เชื่อได้เลยนะคะว่าจะต้องโดนใจใครหลายๆ คนอย่างแน่นอนค่ะ 1. Flaticon ถือเป็นแหล่งรวมไอคอนที่ใหญ่ที่สุดเลยค่ะ ซึ่งจุดเด่นของเว็บนี้นั่นก็คือไอคอนจะถูกจัดเป็นเซตเป็นแพ็คแบบซีรีส์ให้คุณได้เลือกใช้ตามความต้องการเลยค่ะ 2. Icons8 พลอยมั่นใจเลยค่ะว่าใครที่ทำเว็บสาย cute จะต้องโดนใจอย่างแน่นอน ซึ่งตัวไอคอนจะมีแบบให้เลือกหลากหลายสี แต่ที่พิเศษเลยก็คือบางไอคอนจะสามารถขยับหรือหมุนได้ค่ะ และเวลาคุณดาวน์โหลดมาเนี่ยจะสามารถเซฟเป็นไฟล์ GIF ที่สามารถใช้งานได้เลยค่ะ 3. Pngtree เป็นเว็บที่สะดวกต่อการออกแบบเว็บไซต์สุดๆค่ะ เนื่องจากคุณสามารถนำไปใช้ได้เลยทันที เพราะไอคอนถูกจัดเป็นไฟล์ PNG ไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ 4. Icomoon ซึ่งข้อดีของเว็บนี้ก็คือมีไอคอนให้เลือกเป็นจำนวนมากเลยค่ะ และแบ่งหมวดหมู่ไว้อย่างชัดเจน แต่เว็บนี้จะแตกต่างจากเว็บอื่นตรงที่หากคุณต้องการแก้ไข คุณจะต้องดาวน์โหลดลงคอมพิวเตอร์ก่อนค่ะ จึงจะสามารถใช้โปรแกรม Illustrator หรือ Photoshop ในการแก้ไขค่ะ และ 5. Thenounproject ปิดท้ายด้วยไอคอนสายเท่ๆ สื่อความหมายดีๆพลอยแนะนำเว็บนี้เลยค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่เน้นไอคอนสีขาวดำ การดีไซน์คล้ายงานศิลปะสมัยใหม่ และเน้นการสื่อความหมาย มีการจัดชุดไอคอนเป็นเซตไว้ให้เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ ซึ่งข้อดีของเว็บนี้จะสามารถเซฟเป็นไฟล์ PNG ได้ทันทีค่ะ
สำหรับวันนี้ค่ะตูนมีเคล็ดลับดีๆมาบอกกันเกี่ยวกับการออกแบบเว็บไซต์อย่างไรให้น่าเชื่อถือ ไปดูกันดีกว่าค่ะว่าต้องทำยังไงกันบ้าง 1นะคะควรใส่ภาพคนเข้าไปในเว็บไซต์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจหรือว่าพนักงานในตำแหน่งต่างๆ ก็ได้เช่นกันนะคะ2นะคะในหน้า About เป็นหน้าที่ลูกค้าเข้ามาชมธุรกิจของคุณค่ะ ดังนั้นควรจะโชว์รูปภาพบริษัทหรือว่ารางวัลต่างๆ และหาจุดเชื่อมโยงระหว่างคุณกับลูกค้าให้ได้นะคะ 3 ค่ะหากเป็นเว็บไซต์ประเภทอาหารเสริมจำเป็นต้องมีใบรับรองและผลงานวิจัยต่างๆ ด้วยนะคะ 4 นะคะมี call to action ที่ชัดเจน เพื่อกระตุ้นให้คนคลิกเข้ามานั่นเองค่ะ 5 นะคะ ต้องมีหน้ารีวิวและผลงานต่างๆ ด้วยนะคะ 6 นะคะ ในหน้าที่จะทำ on page จะต้องมีการวางข้อมูลและนำสิ่งที่ลูกค้าสนใจขึ้นก่อนเสมอค่ะ 7 นะคะ ตัวอักษรต้องมีความโดดเด่นและเข้าใจง่ายค่ะ มาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วนะคะ ข้อที่ 8 ค่ะ เป็นการอัปเดตและนำเสนอข้อมูลอยู่อย่างตลอดเวลาค่ะ ซึ่งการสร้างความน่าเชื่อถือให้กับเว็บไซต์ก็มีหลายวิธีเลยนะคะ โดยทั้งหมดที่ตูนนำมาฝากทุกคนในวันนี้ก็เป็นเพียงแค่บางส่วนเท่านั้น ที่จะทำให้ลูกค้าสนใจในตัวเว็บไซต์นั่นเองค่ะ
วันนี้นะคะพลอยมีเกร็ดความรู้ดีๆ มาฝากกันในเรื่อง Navigation ถ้าออกแบบมาดี ผู้เข้าชมเว็บไซต์ไม่มีหลงอย่างแน่นอน ก่อนอื่ เลยนะคะพลอยต้องขอแนะนำก่อนว่าเจ้าตัว Navigation เนี่ยเป็นระบบนำทางที่จะนำผู้เข้าชมไปยังหน้าต่างๆของเว็บไซต์ค่ะ เพื่อให้สามารถเข้าถึงข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว และสามารถรู้ตำแหน่งว่ากำลังอยู่ตรงไหนของหน้าเว็บไซต์อีกด้วยค่ะ โดยระบบ Navigation ที่ใช้งานง่าย หรือที่เราเรียกกันว่า Easy Use Navigation จะมีลักษณะดังนี้ค่ะ 1. มีข้อความกำกับที่ชัดเจน และอยู่ในตำแหน่งที่สามารถเห็นได้ง่าย เช่น ส่วนบนหรือด้านขวาของเว็บไซต์ค่ะ 2. จะต้องวางอยู่ในตำแหน่งเดิมของทุกหน้าเว็บไซต์ และจะต้องใช้รูปแบบสีสันที่เหมือนเดิม เพื่อให้ผู้ใช้งานรู้สึกคุ้นเคยค่ะ 3. จะสามารถบอกผู้ใช้งานได้ว่ากำลังอยู่ตำแหน่งใดของหน้าเว็บไซต์ค่ะ 4. มีการตอบสนองเมื่อใช้งาน อย่างเช่น จะมีการเปลี่ยนสีเมื่อผู้ใช้งานชี้เมาส์หรือมีการคลิกค่ะ 5. มีจำนวนรายการที่เหมาะสมไม่มากจนเกินไป และ 6 ข้อสุดท้ายนะคะ มีตัวเลือกให้กับผู้ใช้งาน อย่างเช่น เมนูกราฟิก เมนูข้อความ และช่องค้นหาข้อมูลค่ะ โดยองค์ประกอบของระบบ Navigation นะคะ จะสามารถแบ่งออกได้เป็น 2 ส่วนดังนี้ค่ะ ส่วนที่ 1 นั่นก็คือเครื่องมือนำทาง และส่วนที่ 2 คือเครื่องมือบอกตำแหน่ง เป็นสิ่งที่ใช้แสดงว่าขณะนี้ผู้เข้าชมกำลังอยู่ตำแหน่งใดของหน้าเว็บไซต์นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่อง Navigation ถ้าออกแบบมาดีผู้เข้าชมเว็บไซต์ไม่มีหลงอย่างแน่นอนพลอยหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่กำลังจะพัฒนาระบบนำทางอย่าง Navigation ให้ดีขึ้นและตอบโจทย์กับผู้ใช้งานในเว็บไซต์ของคุณค่ะ สุดท้ายนี้อย่าลืมติดตามพลอยในคลิปวิดีโอหน้าว่าจะมีเกร็ดความรู้อะไรใหม่ๆ มาฝากทุกคนกันอีกบ้างสำหรับวันนี้พลอยต้องขอตัวลาไปก่อนพร้อมกับคอนเซปต์ที่ว่า KTN We Go Together ให้เราเติบโตไปกับธุรกิจของคุณ